อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนที่พร้อมใจกันที่จะเข้ามา และนั่งลงสงบจิตสงบใจ ที่จะรับฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระวจนะที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่เราจะรับฟังก็ขอให้พวกเรานั้นได้คุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ และผู้อื่นทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่หลงผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้า ลูกพร้อมแล้วที่จะฟังคำตรัสของพระองค์ พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 31 มีนาคม พระองค์ทรงตรัสว่าให้พวกเราเชิญชิมดูแล้วจะเห็นว่าเราประเสริฐ ยิ่งเจ้าใกล้ชิดกับเรามากเท่าไหร่ เจ้าก็จะยิ่งมั่นใจในความดีของเรา เราเป็นพระเจ้าผู้พระชน อยู่ผู้เห็นเจ้า และปรารถนาที่จะมีส่วนในชีวิตของเจ้า เรากำลังฝึกให้เจ้าแสวงหาเรา ในแต่ละช่วงเวลา และฝึกให้เจ้าเป็นช่องทางที่จะสำแดงความรักของเราแก่ผู้อื่น บ่อยครั้งที่พรของเรามาถึงเจ้าในวิถีทางที่ลึกลับ เช่นผ่านทางความเจ็บปวดและปัญหาต่างๆในช่วงเวลาเหล่านั้น เจ้าจะตระหนักถึงพระคุณของเราได้ผ่านทางการไว้วางใจในเราเท่านั้น เพราะความเข้าใจจะทำให้เจ้าผิดหวัง แต่ความไว้วางใจจะช่วยให้เจ้าติดสนิทกับเรา จงขอบคุณเราสำหรับสันติสุขของเรา ซึ่งเป็นของขวัญที่เจ้าไม่อาจวัดความลึกหรือความกว้างของมันได้ เมื่อเราปรากฏกายให้สาวกของเราเห็นหลังการฟื้นคืนชีพ สันติสุขคือสิ่งแรกที่เราได้กล่าวและมอบแก่พวกเจ้า เพราะเรารู้ว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุด และเป็นสิ่งที่ จะสยบความกลัวและทำให้ความคิดของพวกเขาสงบ เราได้มอบสันติสุข เดี๋ยวนี้ขออภัยค่ะเราได้มอบสันติสุขเดียวกันนี้ให้แก่เจ้าเพราะเรารู้ดีถึงความคิด กังวลของเจ้า ลูกเอ๋ยจงฟังเราจงเปิดหูจากเสียงอื่นจงปิดหูจากเสียงอื่นๆเพื่อที่เจ้าจะสามารถฟังเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเราได้สร้างเจ้าให้ดำรงอยู่ในสันติสุขตลอดวันนี้ และในทุกๆวันจงเข้ามาหาเราและรับเอาสันติสุขจากเราเถิด อาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำ ในสดุดีบทที่34ข้อ8โอ้ขอทรงชิมดูแล้วจะเห็นว่าพระเยโฮวาประเสริฐคนที่วางใจใน พระองค์ก็เป็นสุข ปฐมกาลบทที่16ข้อ13 14นางจึงเรียกพระนามของพระเยโฮวาผู้ตรัสแก่นางว่าพระองค์พระเจ้า ผู้ทรง ทอดพระเนตรข้าพระองค์เพราะนางพูดว่าข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์ที่นี่ผู้ทรงทอดพระเนตร ข้าพระองค์ด้วยหรือเหตุฉะนั้นจึงเรียกชื่อบ่อน้ำ ว่า เบเอลา ไฮลอยดูเถิดอยู่ระหว่างเมืองคาเดสกับเมือง เบเลส ยอห์นบทที่20ข้อ19ค่ำวันนั้นซึ่งเป็นวันแรกของสัปดาห์เมื่อสาวกเปิดประตูห้องที่พวกเขาอยู่แล้ว เพราะกลัวพวกยิวพระเยซูได้เสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ท่ามกลางเขาและตรัสกับเขาว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด โค ลิสีบทที่3ข้อ15และจงให้สันติสุขแห่งพระเจ้าครอบครองอยู่ในใจของท่านทั้งหลายในสันติสุขนั้นจงเรียกท่านทั้งหลายไว้ ให้เป็นกายเดียวด้วยและท่านทั้งหลาย จงขอบพระคุณอาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอบพระคุณในความรักและห่วงใยของพระองค์พระองค์ได้ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงฟังเราจงปิดหูจากเสียงอื่นๆเพื่อที่เจ้าจะสามารถฟังเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเราได้สร้างเจ้าให้ดำรงอยู่ในสันติสุขตลอดวันนี้และในทุกๆวันจงเข้ามาหาเราและรับเอาสันติสุขจากเราเถิดอาเมนพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณที่พระองค์ทรงห่วงใยและให้เรานั้นปิดหูของเราที่จะไม่ฟังเสียงคนอื่นให้ฟังเสียงของพระองค์ที่พวกเราทุกคนจะได้รับเอาสันติสุขอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์พระคริสต์เป็นเจ้าชีวิตของข้าทรงเป็นสง่าราศีอย่าให้ข้าลืมมงกุฎหนามโปรดนำไปถึงกางเขนอย่าให้ข้าลืมเกสมณีอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวานอย่าให้ข้าลืมความ โปรดปรานที่กางเขนให้เห็นอุโมงค์ของพระองค์เจ้าที่พวกผู้หญิงโศกเศร้าที่ทูตสวรรค์พิทักษ์รักษาเมื่อบรรจุในอุโมงค์ลูกทุกคนอยากเหมือนมารีชาวมักดาลาที่นำเครื่องหอมบูชาขอให้ลูกทุกคนเห็นอุโมงค์ว่างเปล่าโปรดนำไปถึงกางเขน ให้ลูกทุกคนจะเต็มใจแบกไม้กางเขน ทุกวันจะแบกเดินตามพระองค์เพราะพระองค์ได้ทรงแบกไม้กางเขนอันภาระหนักแทนลูกทุกคนลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ลูกทุกคนจะเชื่อฟังและทำตามพระองค์ ที่พระองค์ทรงตรัสพระบิดาเจ้าข้าลูกๆขอบคุณพระองค์พี่น้องคะให้เราหันเข้ามาที่จะอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตา ทุกประเทศทั่วโลกมนุษย์ทุกคนที่กำลังได้รับความทุกข์ทรมานอย่างมากมายในแต่ละประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยประเทศพม่าประเทศญี่ปุ่น ประเทศ อีกหลายๆประเทศที่กำลังได้รับภัย จาก แผ่นดินไหวพระองค์เจ้าข้า ประเทศพม่านั้นบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากบ้านเมืองเสียหายถล่มทลายเป็นจำนวนมากรองลงมาก็เป็นประเทศไทยที่ได้รับภัยจาก แผ่นดินไหวนี้หลายจังหวัดด้วยกันโดยเฉพาะจังหวัด ที่ได้รับภัยพิบัติมากที่สุดคือ กรุงเทพซึ่งเป็น เมืองหลวงของประเทศไทยที่ทำให้ได้รับความเสียหายมากขอพระองค์ได้โปรดเมตตาที่จะ ช่วยให้เหตุการณ์ร้ายๆนี้ผ่านไปจากทุกประเทศที่ได้รับขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับหน่วยกู้ภัยทุกๆท่านขอพระองค์ทรงให้สติปัญญาและเสริมกำลังเรี่ยวแรงของเขาที่จะค้นหาผู้ที่ยังติดอยู่ในที่ที่ไม่สามารถที่จะรู้ได้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดอีกแล้วที่จะช่วยทุกประเทศได้ขอให้พระองค์ทรงเมตตา ช่วยให้ทุกประเทศที่ได้รับภัยจาก แผ่นดินไหวนี้จงหลุดพ้นและที่จะไม่เกิดซ้ำขึ้นมาอีกพระองค์เจ้าข้าลูกขอขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ลูกทุกคนขอถวายชีวิตของลูกทุกคนที่ยังเหลืออยู่นี้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา และลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงเมตตาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ